สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะคะ ทำให้หน้าดินนุ่มค่ะ ต้นมะละกอเอียงนะคะ เราจะมีวิธีป้องกันไม่ให้ต้นมะละกอล้มยังไงนะคะ เราจะใช้วิธีง่ายๆค่ะ โดยการนำไม้ไผ่นะคะ มาค้ำต้นมะละกอไว้ค่ะ วิธีการก็คือนะคะ ขุดดินค่ะ ให้ไม้ไผ่นะคะ ลึกลงไปใต้ดินประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ เพื่อให้ไม้ไผ่นะคะ ยึดแล้วก็ค้ำต้นมะละกอได้แน่นยิ่งขึ้นค่ะ วิธีการทำก็ง่ายๆนะคะ หรือว่าจะใช้ไม้อื่นแทนไม้ไผ่ก็ได้ค่ะเพียงแค่นี้นะคะ ต้นมะละกอของเราก็ไม่ล้มแล้วค่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ